คีม multi-tool 16 ฟังก์ชันครับจากทาง Dewalt ตามมาดูฟังก์ชันแรกครับ มาดูใกล้ๆครับนี่ตรงนี้นะครับ มาดูที่หัวก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เรื่องแรกที่เป็นคีมคือเขาสามารถหนีบได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยอันนี้เอาไว้ขันนะครับสำหรับที่หนีบพกหกเหลี่ยมอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ตัวนี้หนีบขันได้ ส่วนฟังก์ชันสุดท้ายของตัวคีมตัวนี้นะครับคือตัดได้นั่นเอง ตัดพวกสายไฟเล็กๆนะครับทองแดงอะไรเงี้ยตัดได้เลย พอเราไม่ใช้เป็นคีมแล้วฟังก์ชันต่อไปคือเราสามารถพับเก็บแบบนี้ได้ครับ มาดูฝั่งแรกนะครับ ฝั่งแรกก็จะมีที่เปิดขวดนะครับ ให้เลือก 2 แบบเลย มีตัวตารางไม้บรรทัดแบบนี้ให้อีก1อัน และที่ซ่อนอยู่อีกอันนึงนะครับ ก็คือตัวมีดพับตัวนี้ครับนี่ อเนกประสงค์มากๆนะครับ ฟังก์ชันฝั่งนี้ก็สามารถเลือกหยิบใช้ทีละอย่างได้นะครับนี่พอดันสุดก็จะดังล็อกแบบนี้นะครับ วิธีเก็บอันนี้อ่ะอันตรายนิดนึงนะครับ พี่จะต้องกดปุ่มนี้แล้วดันเข้ามานะครับ อย่างนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งกันครับว่าซ่อนอะไรไว้บ้าง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไขควงหัวแบนนะครับ หัวแฉกแล้วก็กรรไกรครับ ตัวนี้เงียบเงียบเดี๋ยวลองไปใช้กันดูครับว่าใช้ดีแค่ไหน สมมติว่าจำเป็นต้องใช้หัวแฉกนะครับ แต่เราไม่ได้พกไขควงมาด้วย ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แบบนี้เลย หรือว่าจะต้องกรีดกล่องพัสดุแบบนี้นะครับ เขาก็มีฟังก์ชันมีดมาให้นะ ก็ปาดไปได้เลย คมกริบนะครับ นี่ และมีกรรไกรเล็ก ๆ แบบนี้ไว้ให้ใช้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนะผมว่าตัวนี้น่าใช้มากๆ น่ามีติดตัวมากๆนะครับ ใครสนใจนะ 520 บาท จิ้มที่ตะกร้าสายล่างได้เลยครับ